Return มาอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้แม่ง <laughs> สงสัยกดโปร50บอลแม่งค้างเลย game ค้างเลย ก็เลยต้องมาต่อ levin กันต่อนะ <laughs> ค้างไปเลยนะ แต่คือได้มาแล้วนะสำหรับ Brian คอฟฟอร์ดครับ มาต่อกันที่ levin ครับ อยากได้ levin นะฮะเอา levin กดไม่ได้นะ เอาโปร levin 50ดีมบอลอีกไหมจัดไป ไม่อยากค้างดิ โอ้ มาไหมไฟสีเขียวนี่มัน ไม่ค่อยชัวร์ว่ะ มาครับสาวๆมา หน้าตู้ครับ levin levin ไอ้เฮียทีละ50บอลนี่มันโคตรพีคเลยนะ ขอ levin ตัวอื่นไม่เอาไปแรกเลยมึง ปังเข้าให้ ken ว่ะเฮียก็ยังดี ken นะฮะ ken มึงมาง่ายนะวะ ไม่ใส่เสื้อกับชุดนอนนะฮะอย่าไปว่ามันมากเดี๋ยวมันมาบ่อยนะฮะเริ่มต้นได้ดีครับได้ตัวหน้าตู้นะฮะที่เป็นตัวใหม่นะฮะแต่เป้าหมายของเราคือ levin ครับ SSR มาอีกแน่นอนครับมีชาร์จโอ้ก็เฮียแล้วครับ <laughs> กูกำลังมันไอ้มาเปล่าวะเฮ้ยหลอก
なんだかワクワクしてきちゃって。
เฮ้ย เฮ้ย มาโอ้โห นอกเรท ปาสเขากากๆนะฮะ ที่ผมนึกว่า levin ดอกแรกเฮ้ย เสียววาร์ปเลยกู มาเป็น ken นะฮะ มาไหม
なんだかワクワクしてきちゃって。
เฮ้ยมา SSR น่าจะมาสาวมัลติรวดขอหน้าตู้ได้ลุ้น หน้าตู้ปังเข้าให้มาครับหน้าตู้ levin levin อีแค่ ken บวกหนึ่งกูว่าแล้วไอ้เฮียแจกชิบหาย ken เนี่ย อ่ะตู้ฟรีให้สเต็ปฟรี levin มันออกยากนะ แต่ก็ออกหน้าตู้เยอะนะอย่างเงี้ยเฮียเลยครับอย่างเงี้ยคือเฮียจริง คือไม่ออกอะไรเลย <laughs> หมดไปหนึ่งรอบครับได้ ken มา2ตัวนะฮะถ้าเป็น levin ก็ perfection แห่งการเปิด gacha ไปแล้วแต่ว่าไม่มานะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องสู้กันต่อครับสำหรับ levin
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
แน่นเลยแน่นเลยงานนี้ โอ้โหเกลือต่อเนื่องไหมโอ้นก4ตัว ต่อเนื่องครับสามมัลติรวดครับ สำหรับความเค็มนะฮะ Multi ที่4ที่7สิ นก5ตัวละ มาแล้วอ่ะสมควรมา
ワクワクしてきちゃって。
ขอ2ลูกแล้วกัน โอ้โหไม่ใช่หน้าตู้ครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้โหไอ้แฝดครับครบคู่เขาเลยฮะโอ้แฝดครบแล้วนะฮะ เอาเลยวินมาเหอะไอตอนที่มันมีแบบฟุ้งฟิ้งเนี่ยไม่โคตรระทึกอ่ะเพราะมันอัปเดตแค่3ตัวไง แต่อย่างเงี้ยไม่ระทึกโอ้โหเกลือ เกลือ2รอบผ่านไปครับ ไม่เห็น levin เลยฮะเห็นแต่ ken นะฮะ เฮ้ย SSR แน่ๆ โอ้ยเกลือเกลือ คือมันหลอกอะฟุ้งฟิ้งกับหลอกอะ จะได้ levin จังเลย <laughs> เอาละมีชานนะฮะนก3ตัว มันไม่ออก SSR เว้ยชักแย่เว้ย ตอนนี้ผมเด้งหลุดนี่มันได้ปรับเหรียญหรือเปล่าวะ ถ้าอันนี้ไม่ออกนี่ผมต้องออกไปพักแป๊บนะ คือมันรัวๆเกินไป นก5ตัว เออมา SSR ไปลุ้งมาเลยครับ2ตัว2ตัว2เม็ด อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งโอ้โหนอกตู้ทั้งสองครับ ยากชิบหาย เปิดยากจังวะอีวันเคล โอ้โห วันนี้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่า คือกูอยากได้ levin อะ ขอกูเถอะ ขอกูเถอะ มีชาร์จนะฮะ โอเคครับน่าจะมาชาร์จลก5ตัว มาครับ หน้าตู้กับพี่ โอ้โหนอกเลนกันรัวๆครับ บ้าบอคอแตกจริงๆ เอาละครับ3รอบผ่านไปนะฮะ12 มัลติ levin อยู่ไหนวะ
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
ไม่มาครับ เกลือ ใกล้ครึ่งทางแล้วเนี่ย อีก3มัลติเนี่ยครึ่งทางแล้วนะฮะ ครึ่งทางพอครึ่งทางพอ อย่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยพอแล้ว SSR ครับ
行くぞナトレーザー。
มันไม่ออกหน้าตู้แล้วว่ะมันออกแต่ เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ออกวากาอ้วนอีกแล้ว อึน เริ่มอึน ไม่มาครับ แง้มไปเลย แต่ครึ่งทางแล้วครับ ผมว่าอาจจะได้สุดซอยนะฮะสำหรับ levin สาไบอันโปรไบอันมา50บอล ไม่มาครับไฟเขียวชไนเดอร์เนี่ย ว่าแล้ว โอเคครับครึ่งทางแล้วฮะครึ่งทางแล้วนะฮะ แต่ levin ยังไม่มานะครับ กดผิดตู้หรือเปล่าวะ <laughs> เพิ่งออกลุงเนี่ยมัน ก็ยากอยู่แล้ว ไม่ยังออกนอกเลทกระจุยอีกนอกเลทจังเลยวะ มาในเลทหน่อย ฟุ้งฟิ้งเอาบอลฟุ้งฟิ้งอ่ะ ปิ้งโอ้โห กูไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ยพี่ชาไม่เอาเว้ย ต้องขยายช่องปะ ไอตัว SR มันแลกได้เหรอ มาเหอะวัน levin โอ้โหมึงมาจากมัลติแรกตอนนี้หล่อชิบหายไปแล้ว แม่งออกเป็น ken 2ทีนะฮะ แล้วแม่งก็ไม่เคยมีหน้าตู้อีกเลยครับ มันกลิบชิบหาย ใกล้แล้วครับใกล้ล้างตู้แล้ว มาอย่างดีนะฮะตกม้าตายตรง levin หรือเปล่าวะ โอ้ยเคแลบ เคแลบ มาหน่อยเฮ้ย รอบที่5แล้ววะเนี่ย SSR มาครับ หัวหน้าตู้สักทีอะแม่งหายไป 3-4 รอบแล้ว โอ้โหไม่มีหน้าตู้เลยครับคุณดู ออกลุงมาเนี่ย ไม่มีหน้าตู้เลย แถมออกตัวกระโปกอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหอิชิเงี้ย ใกล้แล้วครับใกล้พินาศแล้วครับ มาครับ พอแล้วพอเคแลบพอแล้ว ส่ง levin มาเอาหน้าตู้มาก่อน หน้าตู้โอ้โห ไม่ออกหน้าตู้เลยครับออกเฮียอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหซาโนะ ดีมซาโนะ เกลือ เฮ้ยไม่เกลือหน้าตู้ด้วย โอ้โหลาฟาพ่อลาฟาโอ้โหออกทุกตัวยกเว้น levin บ้าหรือเปล่าเนี่ย ออกทุกตัวยกเว้น levin ครับ
行くぞ翼くん。おう、美咲くん。
6รอบละ6รอบก็ ใกล้ละใกล้การันตีละ อีกประมาณ250บอลละการันตีละ เพราะโดนไป900แล้วไง
絶対に俺たちが勝つぞ。
การันตีแน่ๆครับ แน่ๆเชื่อขนมกิน การันตีแน่ๆ
絶対に決める。
SSR ก็ไม่ออกแล้วด้วย แห้งแล้วครับแห้งแล้วตู้ levin แห้งแล้ว SSR ก็ไม่มาแล้ว อีก4 multi ครับการันตีแล้วฮะ จำไม่ผิดหรอก4 multi โอเคพอ4 multi นะฮะการันตีละ ไม่มี SSR โผล่มาแล้วฮะเรียกได้ว่าเราปิดโรงงานผลิต SSR แล้วแต่ถึงมึงมามึงก็มานอกเรทอยู่ดีปะ ออกทุกตัวนะฮะยกเว้น levin แม่งพังภาพในตู้สุดท้ายนะฮะ
あれを試すんだね。
ไม่มา แม่งเกลือ5 multi รวดแล้วเนี่ย อีก2ทีครับ ครบนะฮะอีก2ทีเราจะครบครับเหรียญเราจะครบ300เหรียญหรือ30 multi นะฮะ แต่เราไม่เจอ levin นะฮะ โคตร
腕を上げたな、翼。
ไม่เชื่อมึง นั่นไงว่าแล้วออกตัวเฮียอะไรกันมาสุดท้ายแล้วครับ ไม่ต้องมาแล้ว levin เฮ้ยแต่มาก็ดีนะเอาฮิเดะ เรียบร้อยครับ เราได้
行くぞナトレーザー。
แห้งเลยครับเราแห้งเลยครับไม่ออกลาฟาเอลออก ken ตั้งแต่ multi 4 multi แรก
行くぜ。
เรียบร้อยไปนะฮะสำหรับ levin ครับไม่มาจริงครับคือยังไงกูก็ไม่ออกอะ จบไปครับสำหรับการเปิด gacha นะฮะ ก็น่าจะดีกว่าที่เขาเปิดแต่ก็ไม่ได้ดีจริงนะเพราะว่ามันมีรางตัวหนึ่งเนาะ ผู้เล่นสูงสุด ขยายไปช่องหนึ่งยังไม่พออีก เรื่องมากจริงๆ levin นะฮะ
それでいい？
ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมขอไปก่อนแล้วกันครับขอไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหรือไลฟ์ถัดไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ